ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่า เมื่อนึกถึงเรื่องของความเผ็ดแล้ว เรามักจะยกตำแหน่งให้พริกขี้หนูสวนที่ให้รสชาติเผ็ดร้อนจนควันออกหู โดยความเผ็ดของพริกนั้นเขาวัดกันเป็นหน่วย Scoville ซึ่งพริกขี้หนูสวนบ้านเรานั้นวัดความเผ็ดได้ถึง 50,000 ถึง 100,000 Scoville กันเลยทีเดียว แต่นั่นก็เป็นเพียงความเผ็ดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อได้เจอกับบรรดาความเผ็ดสุดโหดจาก 10 อันดับพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า 10 อันดับพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกจะมีอะไรกันบ้าง ขอเชิญรับชมได้เลยนะครับ อันดับ 10 Red Savina Habanero ความเผ็ดของพริกนี้อยู่ที่ระดับ 500,000 Scoville ถือเป็นพริกที่มีความเผ็ดในระดับโลก มีความเผ็ดร้อนสูงและเป็นที่นิยม แถมยังเคยเป็นเจ้าของสถิติพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกมาแล้วอีกด้วย อันดับ 9 7 Pot Red ความเผ็ดอยู่ที่ระดับ 100,000 Scoville ชื่อพริกที่ขึ้นต้นด้วยเลข 7 นี้เป็นชื่อที่ถูกตั้งตามความเผ็ดร้อนของมัน เพราะเปรียบกันว่าพริกชนิดนี้เพียงเม็ดเดียวสามารถทำให้หม้อสตูทั้ง 7 หม้อเผ็ดร้อนได้แบบสุดๆไปเลย อันดับ 8 7 Pot Barrackpore นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์พริกสุดเผ็ด 7 Pot ระดับความเผ็ดอยู่ที่ 1 ล้าน Scoville เช่นเดียวกัน พริกชนิดนี้หาซื้อได้จากซากวานาสในประเทศ Trinidad สำหรับใครที่อยากจะลองว่ามันเผ็ดขนาดไหนก็ลองเดินทางไปพิสูจน์กันได้เลย อันดับ 7 Bhut Jolokia หรือ Ghost Pepper ความเผ็ดอยู่ที่ระดับ 1,41,427 Scoville นี่คืออดีตพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เคยถูกบันทึกไว้ในสถิติโลกในกินเนสบุ๊กปี 2007 ชื่อที่รู้จักกันดีคือพริกปีศาจซึ่งมีขายในเมืองไทยอีกด้วย อันดับที่ 6 7 Pot Primo พริกเม็ดอ้วนที่ดูเหมือนว่าจะมีหางเล็กๆน่ารักโผล่ออกมาด้วย แต่รสชาตินั้นไม่ได้น่ารักเหมือนรูปลักษณะของมัน เพราะมันมีความเผ็ดระดับ 1,268,250 Scoville เข้าไปแล้ว อันดับที่ 5 Naga Viper ความเผ็ดอยู่ที่ระดับ 1,349,000 Scoville พริกชนิดนี้เป็นพริกที่ถูกผสมพันธุ์จากหลายสายพันธุ์ทำให้มีความเผ็ดสุดๆ และถือว่าเป็นพริกหายากในประเทศอังกฤษ อันดับที่ 4 Trinidad Scorpion Butch T มีความเผ็ดอยู่ที่ระดับ 1,463,700 Scoville พริกที่ถือว่าเผ็ดอย่างบ้าคลั่งน้อยคนนักที่จะได้ลิ้มลองรสชาติ เคยครองสถิติพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกมาแล้วเช่นกัน อันดับที่ 3 7 Pot Douglah มีความเผ็ดอยู่ที่ระดับ 1,853,936 Scoville ซึ่งถือว่าเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในตระกูล 7 Pot นอกจากนี้ยังเรียกชื่อตามสีของมันอีกว่า 7 Pot Brown เป็นพริกที่ได้รับความนิยมใช้ประกอบอาหาร อันดับที่ 2 Trinidad Moruga Scorpion มีความเผ็ดอยู่ที่ระดับ 2,900,231 Scoville Trinidad Moruga Scorpion เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในประเทศทรินิแดดและเป็นพันธุ์หายากที่เพิ่งจะถูกค้นพบ อันดับที่ 1 Carolina Reaper มีความเผ็ดอยู่ที่ระดับ 2,200,000 Scoville เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดที่ถูกบันทึกลงในกินเนสบุ๊กในปัจจุบัน ถูกพบทางตอนใต้ของรัฐคาโรไลนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันยังไม่มีพริกชนิดไหนที่จะเผ็ดไปกว่า Carolina Reaper อีก นอกจากนี้เขายังบอกกันว่ามันเป็นพริกที่มีรสชาติดีเยี่ยมอีกด้วยเอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ 10 อันดับพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกสำหรับท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกัน แต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ